สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้เรามาส่งงานกับ Mitsubishi Attrage ครับผม สตาร์ทรถครับ เมื่อสตาร์ทรถขึ้นมานะครับ ตัววงแหวน เจ็ด ดี Crystal นะครับ ทำงานทันทีเลย คันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดความสว่างนะครับ ด้วยชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Phoenix Pro-Lite นะครับกำลังไฟอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เปิดไฟต่ำครับ เปิดไฟต่ำตัวโปรเจคเตอร์ทำงานทันทีนะครับ โปรเจคเตอร์เป็น Bi-LED Laser สูงต่ำในตัวนะครับ ไฟสูงครับ เรามาชมแสงหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งมานะครับ กระดอกคมๆนะครับแสงเข้มๆนะครับ ไฟสูงนี้สว่างทางซอยนะครับ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านไม่ว่าตั้งไฟระดับมาตรฐาน ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ